Minha amiga Fran desce com o dedinho na boca, louca, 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 louca.
จอนนี่จริยาแอนโฟเน่เปิดโอกาสสำหรับน้องๆ หนูๆวัย สองถึงเจ็ด ขวบ แสดงความสามารถเป็นซุปตารุ่นจิ๋วทางช่อง สาม ผ่านรายการ Kid Zaaa
โอ้โห ค่ะ คุณพ่อคุณแม่นะคะที่กำลังชมรายการของเราอยู่นะคะ วันนี้พลาดไม่ได้เลยทีเดียวนะคะสำหรับครอบครัวไหนค่ะที่มีน้องๆหนูๆนะคะ อายุ สอง ขวบถึงเจ็ดขวบนะคะ
ถึงเจ็ดขวบ
วันนี้เราก็มีเรื่องราวดีๆ มาให้กับน้องๆหนูๆมาแสดงความสามารถกันนะคะ กับรายการ Kid Zaaa ค่ะ ซึ่งผู้จัดวันนี้มาพูดคุยกับเรานะคะ สวัสดีค่ะพี่จอน
ครับ
สวัสดีค่
นี่สวัสดีค่ะพี่นก
สวัสดีครับคุณ
ะสวัสดี
จริยานะคะ
สวัสดีครับคุณแฟนครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะนี่เราเป็นรายการใหม่นะคะปกติเราจะเห็นพี่นกจริยาเนี่ยเป็นผู้จัดละคร
ค่ะ
ครับ
แต่ว่าสำหรับรายการเด็กแล้วนี่เป็นครั้งแรก
เป็นครั้งแรกเลย
ที่จัดเลยนะคะ
ที่ที่โดดลงมาทำ
ค่ะ
ทำรายการเลยละครับ
<laughs> ค่ะ
ค่ะค่ะ
หรือว่าแต่รายการเด็กเป็นรายการทำรายการครั้งแรกของคุณนก
ใช่ใช
อืม
ครับ
่
ค่ะนี่อยู่ภายใต้ของบริษัท Search
Search Entertainment ครับ
Entertainment นะคะ
ค่ะ
ใช่ครับ
ค่ะมีความเป็นมายังไงทำไมสนใจรายการเด็กคะ
ก็จากที่เราทำละครทำอะไรมาตั้ง
อ่ะให้คุณนกก่อน
ค่ะ
เยอะกับวงการนี้นะคะ แล้วก็คือจริง
ค่ะ
ๆ แล้ว ก็เราเป็นครอบครัวแล้วเราเราคลุกคลีกับลูกมา เราได้เห็นความน่ารักเออ
อืม น่ารัก
ได้ได้แบบอยากอยากให้บรรยากาศของครอบครัวกับอะไรอะ
การมีส่วนร่วมกันในครอบครัว
เอ่อการมีส่วนร่วมกันในครอบครัวแหละได้มามาทำเป็นรายการได้ได้ดูเอ่อความสามารถของเด็กๆอะไรอย่าง
อืม
ค่ะค่ะ
ค่ะอืม
เงี้ยค่ะ
เดี๋ยวนี้เด็กๆมีความสามารถเพราะคุณพ่อคุณแม่ก็ส่งเสริมนะคะ
ใช่ ใช่ใช่
เราเห็นคลิปนะครับต่างๆ
ค่ะ
ค่ะ
เยอะมากเลยที่ลองลอยอยู่ในโซเชียลเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
อืม
อืม
เราเห็นว่าโอ้โหเด็กตัวนี้เก่งมาก
ใช่
เก่งนะคะ
เราก็เลยมีความรู้สึกว่าเราจะจะรวบรวมกลับเข้ามา
อืม
แล้วปัจจุบันนี้เนี่ยในเรื่องของรายการที่มีการแข่งขันเนี่ยก็จะมากจะเป็นเด็กโต
อ่า ค่ะ
ผมก็
อืม
ใช่
เลยอยากจะมาสองถึงเจ็ดขวบเนี่ยน่ารักมากแล้วลองนึกภาพต่อไปว่าถ้ารายการนี้เราสามารถทำเป็นเกิร์ลแบนด์หรือบอยแบนด์แล้วเป็นรุ่น
ค่ะ อ่
อ๋อ
นี้ได้
อ๋อ
า
ในตอนจบซีซั่นนี้นะครับ
อืม
ค่ะ
ของ Kid Zaaa นั้นเด็กๆทั้งหมดเราจะรวมสุดท้ายแล้วเป็นสิบสองคน
อืม
อืม
ค่ะ
แล้วจะมีอัลบั้ม
ค่ะ
มีคอนเสิร์ต
อ๋อ
เป็นศิลปิน
อ๋อเหรอคะ
สุดท้ายใช่ครับ
เป็นบอยแบนด์เป็นเกิร์ล
ค่ะ
เป็นเกิร์ลกรุ๊ป
กรุ๊ปที่เยอะที่สุดในประเทศไทยก็ว่า
ใช่
ค่ะ
แล้ว
ได้นะคะถ้าอย่าง
ใช่
หลาก
นั้น
ใช่
อายุหลากอายุนะคะสองถึงเจ็ด
อ่า งั้นแสดงว่าเดี๋ยวคลิปที่น้องๆจะส่งเข้ามาก็จะจำกัดในเรื่องของการร้องเพลงเท่านั้นเหรอคะหรือว่าความสามารถอื่นๆ
ทั้งร้องเพลงทั้ง
ความสามารถทุกอย่าง
ด้วย
ทุกอย่างครับ
ค่ะ ความ
อ๋อ
ทั้งการเต้น
สามารถทุกอย่าง
ค่ะ
ซึ่งพอพอผ่านในช่วงแรกของรายการแล้วซึ่งจะเป็นการออดิชั่นเนี่ยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เราก็จะเป็นช่วงการแข่งขันการแข่งขันนั้นมันก็จะเป็นเหมือนเรียลิตี้นิดหน่อย
ค่ะ
ค่ะ
คือเด็กๆนั้นจะเหมือนกับเข้าโรงเรียนมีการฝึกและมีการให้โจทย์
อ๋
ให้โจทย์ในการที่จะแสดงความสามารถในแต่ละสัปดาห์แล้วก็จะมีครูมา
อ
train ในเรื่องของการเต้นและการร้อง
ค่ะ
อ๋อ
เพราะฉะนั้นบางทีลองนึกภาพนะครับเด็ก สามสี่ ขวบเนี่ยพอได้โจทย์ไปหรือมีการ train ไปเนี่ย
ค่ะ
อืม
บางทีเขาอาจจะอยากไม่ทำก็ได้
ใช่ใช่ใช่
เออเออ
ตรงนั้นแล้วมันจะน่ารักมากเลยแล้วผมอยากรู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น
จะเป็นธรรมชาติใช่
ใช่มันต้องเหมือน
หรือ
ใช่
จับปูใส่กระด้ง
ร้องไห้ง่วงนอน
ใช่ค่ะ
ค่ะ
งอแงจะกินนมหรืออะไรเงี้ยครับ
ค่ะ
อืม
คือเราคาดหวังอะไรไม่ได้เลยนะคะ
ผมว่า ต้องใช้คำว่าเป็นซูเปอร์สตาร์ฟันน้ำนม
ใช่ใช่
ค่ะ
เพราะว่ายังอยู่ในช่วง range อายุที่ยังมีฟันน้ำนมอยู่หมด
อืม
ค่ะ
ค่ะ
ต้องเตรียมการยังไงบ้างคะเพราะว่าเป็นรายการเด็กการจะรับมือกับเด็กอย่างเงี้ยค่ะมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะ
ค่ะ เห็นบอกจะมี commentator ด้วยใช่ไหมคะ
ใช
ถูกต้องครับ Commentator ของเราก็สนุกมากแล้วมีมีสองรุ่น
่ สองวัยอืม
ค่ะ
มี commentator ซึ่งน่ารักกันนะครับ มีคุณหน่อยบุษกร มีคุณอ้นศรีพันธ์มีมิกบรมวุฒิ
อืม
อ๋อ
ค่ะ
นะครับ แล้วก็จะมี commentator รับเชิญเวียนในแต่ละสัปดาห์อีก แล้วแต่ว่าใครว่างสัปดาห์ไหน
อ่า
อืม
อีกฟากหนึ่งจะเป็น commentator ซึ่งรุ่นเดียวกับเขาเลยครับ
อ๋อ
สามสี่ขวบมีน้องวันใหม่น้องอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะเด็กจะมาคอมเมนต์เด็กใช่
อืม
มาเป็น commentator
เออ
แล้วเราก็จะได้เห็นว่า commentator จะพูดรู้เรื่องก็บอกก็ยังไม่รู้เหมือนกัน ก็จะได้ดูกัน
นั่นน่ะสิคะ
ฮะว่าเขา
จะได้เห็นความน่ารักของเด็กๆ
อืม
ใช่ใช่
เลย
มันน่ารัก
ใช่ครับ
นะคะ
ตรงนี้นี่แหละ
ค่ะอันนี้เป็น
อืม
ใช่ไหมคะ
ใช่
เสน่ห์ของรายการที่ที่เราคัดเลือกมาตั้งแต่เด็กเล็กๆ
ค่ะ
ค่ะ
เลย
ค่ะ
อืมตอนนี้ก็เปิดรับสมัครคลิปแล้วใช่ไหมคะ
เรียบร้อยแล้วครับ
ค่ะ
ทางช่องทางไหนยังไงบ้างคะ
ช่องทางเดียวเลยครับ facebook dot com นะครับ slash kidza tv คิดซ่าต้องมี A สามตัวนะครับ
ค่ะ
อ่า
เพราะว่าซ่ามาก
อ๋อ
ลิซ่าทีวี
ต้องมี A สามตัวเลย
A สามตัวไม่ใช่ตัวเดียวนะอืม
คิดซ่าทีวี
ค่ะส่งกันได้จนถึงเมื่อไหร่คะ
ส่งมาได้เรื่อยๆเลยนะครับ เราจะคัดเลือกไปจนถึงเดือนมิถุนาย
อืมอืม
ค่ะ
นนะครับ
แล้วก็ผู้ที่ได้รับการคัดเลือกเราก็จะแจ้ง
เราจะแจ้งกลับไปครับ
กลับไป
ค่ะ
แล้วก็มีการติดต่อกลับไป
อืม
แล้วก็จะมีเรียกว่าเป็นรอบ Live Audition
อืม
ก็คือตัวเขาจะต้องมาโชว์จริงๆละ
อ๋อ
แล้วก็มี
อ๋อ
อ๋อ
commentator สองฟากที่ผมบอกนี่แหละครับ
ค่ะ
ค่ะ
จะเป็นคนที่คอมเมนต์แล้วก็คอยคัดเลือกโดยที่จะจริง ๆ แล้วเราไม่อยากใช้คำว่าคัดออกนะครับ หรือว่าปฏิเสธเขา
อืม
แต่เราจะมีสร้างตัวการ์ตูนขึ้นมาตัวหนึ่งที่ใส่แมสคอตเราตั้งชื่อว่าเป็นครูซ่า
อืม
อ๋
ค่ะ
จะมาหิ้วออกไปหรือจะหิ้วเข้า
อ
อ๋อ
ครับ
เพราะว่าเด็กเอ่อ
เขาก็ทำกับเด็กนะ
นะต้องต้องละเอียด
ใช่ครับ
ค่ะ
อ่อน
ก็ต้องมีตัวการ์ตูนมีตัวอะไรมาเล่นให้
ค่ะ
ค่ะ
สนุกให้น่ารัก
ค่ะ
ฮะ
อืม
ค่ะค่ะ
ส่วน
แล้วก็ได้ on air ด้วยนะคะทางช่อง
รายการ
ครับทางช่องสามนี่แหละครับ
สามใช่ไหมคะ อืมค่ะ
อืม
จะเป็นเวลาไหนวันไหน เดี๋ยวจะแจ้งให้ทราบ หาเรื่องมารายการนี้อีกครับ
อ๋อค่ะยินดีค่ะแต่ว่า
ยินดีค่ะ
ค่ะ
เอ่อตอนนี้ก็คือว่าใครที่มีลูกหลานอายุ สองถึงเจ็ด ขวบ
ค่ะ
สองถึงเจ็ดขวบครับ
นะคะ ก็ส่ง
รีบๆ
คลิปเข้า
คลิป
ส่งเข้ามา
มา
เอาโทรศัพท์ถ่ายก็ได้นะฮะ
พอที่เห็นมานี่น่ารักกันทุกคนเลย
เออ
ง่ายๆเลยเอา
นะคะ
ค่ะ
โทรศัพท์ถ่ายเนี่ยแหละครับ แล้วก็อัพขึ้น
ค่ะ
Facebook คิดซ่า slash คิดซ่าได้
อ่า
ค่ะ
เลย
แสดงความสามารถอะไรก็ได้สอง่นาทีแล้วก็ส่งมาเลย
ใช ค่ะ ค่ะ
ใช่ครับ
นะคะวันนี้ขอบพระคุณมากนะคะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะเราไม่ได้คุยกับพี่นกเรื่องละครเลยนะคะเดี๋ยว
ขอบพระคุณครับ
และยังไม่ได้คุยกับพี่จอนเรื่องเดวิดเลย
วันหลังเชิญมาใหม่ เดวิดด้วยหัวใจ
หมดแล้ว
หัวใจปัต
ปัตตภี
ใช่
ภี
ไปดูในละครแล้วกัน
ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ครับ
พักกันสักครู่นะคะช่วงหน้าค่ะตะลุยกองถ่ายรอให้ชมกันอยู่นะคะบวงสรวงนางร้ายที่รักค่ะ